สวัสดีครับคนดูมาอยู่กับผมพี่เสกฮิปโป วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ของสายฟรีเซิร์ฟเวอร์ 678 ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการซื้อตั๋วม่วงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตั๋วม่วงตั๋วดำดิผมยังไม่ซื้อสักใบนะครับ กระป๋องกดไป 92 ครั้งครับ อันนี้กดไป 2 ครั้งนะ วันนี้ผมจะเก็บเพชรซื้อตั๋วม่วงให้หมดเลย อาจจะซื้อไม่ครบนะคนดู แต่ผมคำนวณดูแล้วว่า เราทันเกียร์โลแบบเหลือเยอะเลยประมาณ 260 มั้ง ก็กิจกรรมเกียร์โลอ่ะ 240 มันได้ตัว UR นะเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะ ไม่รู้ว่าของไทยจะได้ไหม แต่เรามีพอแน่นอนครับ ไหนดูซิ นี่ อย่าลืมไปทำกันนะครับคนดู เหลืออีก 3 วันกับ 21 ชั่วโมงนะ สำคัญจริงๆนะ ไปทำกันด้วย แล้วก็อันไหนอีก นี่สำรวจเขาวงกตก็อย่าลืมไปทำกัน แต่อันไหนที่ไม่รู้สึกว่าไม่คุ้มก็ไม่ต้องไปทำนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะ มา ไม่ต้องพูดมากให้มากความ ขออนุญาตสุ่มนะครับ กี่อัน 3 อันนะครับ สีม่วง ขอเป็นโจมตีแล้วกัน โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ให้ใครดี ให้เมทัลไนท์ แล้วก็ HP กับโจมตีอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ป้องกันอะเปิดในไหนอะเปิดในกระเป๋าอะเฮ้ย อันนี้อะไรอะโอ้โห มันเปิด อุ๊ย ป้องกันมา1โอเค HP ความเร็ว ขอป้องกัน อันนี้ป้องกันได้ไหม โจมตีป้องกัน ป้องกัน มีแววจะเจ๊งว่ะคนดู ฮึบ โจมตีความเร็ว ได้ใช้ครับ ให้โซนิกครับ อันเนี้ย ให้โซนิกร่างหนึ่งได้อันเนี้ย สวย อันนี้ล่ะ เฮ้ย แล้ววันนี้วันของผมไงอันสุดท้ายขอโจมตีเปอร์เซ็นต์ไป โอ้โห เกือบแต่โอ้โห ของดีมาก คนดู เอาดีๆ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ใส่ไปดิครับ ไหนอะนี่ไงแทนที่ โอ้โห เด้งมา 1,800
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
เฮ้ย อันนี้ใส่โจมตีให้ไปครับ นี่1ชิ้น โจมตีความเร็ว ใส่ไปเลย อ้าว ซ้ำเหรอ งั้นเอาโจมตีความเร็วไปก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นโจมตีประมาณนี้ เนี่ยผมไปลงไอ้ท้าสู้ราชาได้ก็ป้องกันมา2ชิ้น แต่ถือว่าเราโชคดีกับอันนี้ละ ถือว่าให้อภัยได้
一度倒したらきっちり息の
อันนี้ขออนุญาต
僕は正義の味方。
ใส่ไปครับ โอเค ขออนุญาตรีก่อนนะคุณดูไอ้สีเขียวแล้วก็สีฟ้าสีม่วงนะครับ ที่เป็นป้องกันอะ แต่ถ้าเป็นความเร็วผมอาจจะไม่รีนะ ใส่ให้พวก มูเมงไรเดอร์ได้ โอเครีไป มันจะได้ไม่งง อันนี้รีไป โอเค โอเคจะได้ไม่งงนะ
正義の自転車乗り
นี่ก็ HP ล้วนครับ
無面ライダー参上。
โอเค
僕は
จัดของแป๊บนึงนะคนดู
味方だ。
โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตี อ่ะโจมตีไป โจมตีความเร็วไม่ใส่ โจมตี HP อ่ะใส่ไป
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらない。
HP ความเร็วไม่ค่อยจำเป็นนะฟินิกแมนปลดก่อน มีอันอื่นไหม ไม่มีอันไม่ใส่อะ
今日の
โอเคประมาณนี้
向上。
แล้วก็อัพ
目的は皆殺しじゃねえんだ。
อันนี้ใส่ให้โซนิกนะอนาคตอัพไปเลย เสียงดังฟังชัด40เลย ไม่พอว่ะ เดี๋ยวค่อยไปย่อยประมาณนี้ อัพเวลไม่ได้ปลดล็อกไปกดไป โคเคสสื่ออัพดาวได้อัพไปแล้วนี่ ผมปั้นตัวอื่นก่อน อ้าว30โอเคประมาณนี้
正義の自転車乗り。
นี่ แพ็คนี้ คนดูอาจจะไม่กด แต่ผมอะกับสอบทรายเบอร์1กดดิ ไม่ต้องมาเตือนผม กดไปแล้ว โคตรคุ้ม <laughs> เพชรยิ่งต้องจำเป็นอยู่แต่ก็ใช้อ่ะ เพราะมันเก็บไม่ทันแล้วไงตัวดำอ่ะ แต่ผมคำนวณแล้วได้เกโลแน่นอนครับ UR ตัวแรกของเรานะ กดไปก่อน10ใบ เขาเรียกว่าซอฟ
の街に落ちてんじゃ。
ข้ามไป สีม่วงมา1ขอจีนัทได้ไหมผมอยากได้คอปีศาจโอเคขอบคุณ สาย2ไม่ค่อยรุ่งอ่ะผมขอสาย15ได้ปะ งั้นเอาเป็น สาย7นะครับ สายนี้แน่นแสดงว่าขออนุญาตแย่งดวงนะ ไป ขอสีทองที่ยังไม่เคยได้
俺の街に落ちてんじゃ。
เกลวินทัสึมากิ ตอนนี้ยังทันนะ ไม้ผมหน่อย วันนี้ผมดวงดีกับไอเทมไป มันไม่มาจีนงจีนัทวะ กดอีก10ทีครับคุณดู
俺の街に
ข้ามดีปะขอไต่ก่อน ฮึบ กระตุกสีทอง 100% ฟังกับผมไว้ อาจจะไม่ 100% นะครับผมก็พูดไปงั้นแหละเนาะ มีคนได้การโล่มันควรจะเป็นผมดิ เฮ้ย พูดเยอะจังวะเอ้ยโอเคอันนี้โอเค อันนี้โอเคเลย อันนี้โอเคเลยอยากได้พอดี <laughs> ผมหาทุกทางแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ ขอต้อนรับครับ ทัตสึมากิร่างสอง เข้าสู่ ID ของผม ไป มีกระตุกเล็กน้อยยังไงก็ทอง มันจะไม่ทองไม่ได้ครับจังหวะนี้ ไอ้หมึกมาทุกคลิปเลยเนาะ200เพชรผม เสียอะไรกับอย่างนี้เนาะ โอ้ จะเป็นลมไป3ใบครับ
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー、現在 A 級11位。
โอ้ย ขอสีทองได้ไหมครับคนดูโอ้ย ฮึบ โอ้ โอ้ พระเจ้า 24/80 พรุ่งนี้อีก10ใบ เป็น38 34ป่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปหาเพชรกันดีกว่าเพชรฟรีอ่ะ เรื่องร้ายมันต้องมีเรื่องดีอยู่ว่า นานบั๊กอีกแล้ว ตรงนี้นาน ใช้ไป ขออนุญาตมุดดินหาเพชรนะครับ เปิดตู้เซฟไปเลย ฮึบ โอ้โห ขอ150เพชรพออะ เอาคืนมาจากที่ผมซื้อตั๋วเมื่อกี้50เพชรไม่เอาเอา150ดูโซ่ผมได้แค่50แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ให้แค่50จริงเหรอ โอ้ พระเจ้า รอบที่แล้วให้0รอบนี้ให้50รหัสอื่นผมได้เป็น100นะเนี่ยรหัสนี้มันบั๊กเปล่าวะ เอาซ้ำอีกเอา มูเมงไรเดอร์ขออนุญาต boost ให้โกเคสึ หมัดทลายสายฟ้า นั่นมันชื่อหมัดว่าอะไรนะไม่รู้แต่ว่าต่อยร่วงไป4ครับ แล้วเขาได้ปืนจักรกลใส่ผม damage 170,000เลยเหรอ ของผมเท่าไหร่วะเนี่ย100,000โอ้โหแรงกว่าเยอะ ห่างกันเยอะครับน้อง บาบายาโอะมาดิ เมื่อวานผมเป็นไก่แจ้ไงคนดูตลกดิวันนี้ผมขอเอาจริงชนะ5ครั้งรวด แล้วเขาได้เปิดก่อนทัศมากิก็มาดิครับ ก็มาดิอุ๊ย ขออนุญาตต่อยคืนนะปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บอุ๊ย ล่วงน้อยจังวะ เฮ้ย มันไม่ค่อยดีว่ะคนดู ล้างไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย ขออนุญาตยิงคืนนะครับ damage เท่าไหร่160,000ก็มาดิ ทัศมากิล่วงไปดิ แล้วโกเคสึขออนุญาตต่อยไปจังหวะนี้ 110,000 เชื่อผมแพ้แน่เลยวะ อุ้ยยังรอดอยู่คนดู โกเคสึโคตรอึด 45,000 ล่วงไปดิครับ ขออนุญาตขึ้นสู่ราชาบัลลังก์ที่เดิมที่ผมอยู่นะครับ200เมื่อกี้ ร่วงมา500 SK ไหนดูดิโอ้ โหป้องกัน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  โอ้ กระสอบทราย43 42ไก่แจ้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปิดก่อนนะมูเมงไรเดอร์บูทให้โกเคสึหมัดทลายหินตบตบโอ้โห306
不愉快消えて。
แล้วฝั่งนู้นล่วงไป4ครับแล้วฟูยุไคใส่ผม ไม่ค่อยเข้าครับจังหวะนี้จีนอตยิงต่อ 130,000นึกว่ามดกัดแล้วผมขออนุญาตสวนระเบิดปืนจากกล 39,000แต่ว่านะเมื่อกี้เบาจังวะ แล้วก็ล่วงไปก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ใครมาตบผมไว้
これを見れば
อย่าให้ผมเอาจริง อย่าให้พี่เสกฮิปโปคนนี้เอาจริงนะ ขออนุญาตอัพเลย มา ไอจีนงจีนอสอะ รู้จักฟีนิกแมนหรือเปล่า อัพรัวๆครับไม่สนใจ อัพไปตันแล้ว ฮึบ ฟินิกแมนยืนนี่แล้วก็ เอาไว้นี่มา มิกกี้ มาดิไอมิกกี้ เมื่อกี้เขาเรียกว่าลองเชิง จัสตินคาส มิกุมินาโต330,000มาดิ สองตัวนี้เองเอาพี่ไม่ลงหรอกไอ้หนู มาดิครับระเบิดปืนจากกล 200,000โอ้โหนึกว่ามดกัด แล้วฟินิกแมนขออนุญาตฟื้นคืนชีพ เท่าไหร่วะน่ะ 20,000 หรือ 200,000 วะ น่าจะ 20,000 แล้วยิงไป 39,000 ครับโอ้มันอึดจังวะคนดู ไปตายซะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ท้าสู้2ครั้งแพ้ไอ้มิกกี้2ครั้ง คือมันใช่เหรอคนดูมันไม่ตายสักทีวะ ตามมีตามเกิดไปมา คนดูกำลังคิดว่าผมจะแพ้ใช่ไหม เนี่ยโควต้าเดิน1ครั้งสุดท้ายพอดี ยังไงผมก็ไม่แพ้ฟังคำนี้ผม ฟังผมไว้ยังไงผมก็ไม่แพ้ถ้าแพ้ผมขอเลิกเล่น มาดิอิมิกกี้ เอ็งจะสักแค่ไหนกันเชียววะ จัสตินคาร์ดมาให้ โกเคสึต่อยไป 390,000 แรงกว่าเดิมแบบเยอะมากๆมาดิไอฟูยุไคฟินิกแมนยืนไหวแล้วเว้ย ไอตัวนี้มันปั้นสุดนะคนดู 200,000 โอ้โหมดกัดเว้ยเฮ้ยฟินิกแมนตายอีกละ 30,000 ครับคนดู ระเบิดปืนจากกลของผม damage 40,000 แล้วโกเคสึต่อยปับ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 ตาย พลัง 120,000 อย่าห้าวน้อง <laughs> แต่หารู้ไหมว่าแพ้เขา2ครั้งอะเย็ดเค เกือบได้เลิกเล่น โอ้โห งงเลย มาเกกิกี้ไป ไว้ก่อนเลย ผมเชื่อว่าต้องมีคนมาตีผมอีกแน่นอน ผมจะทำการ ป้องกันอันดับ 250 นี้ไว้แทนที่เลยความเร็วอะ ไม่ต้องมาตีผมนะ ขี้เกียจขึ้นมาใหม่อีกแล้วอะ
一度倒したらきっちり息の根を止めるまで。
ประมาณนี้ประมาณนี้
僕は正義の味方。
โอ้โห ไม่มีเลย
今日の俺は昨日より。
เดี๋ยวผมไปลงนี้ต่อนะคุณดูป่องม่วงต่อ พลังพุ่งพุ่งแน่นอน โอเค ท้ายคลิปมาดูพลังอันดับกันก่อน ตอนนี้อันดับที่ 390 นะครับ ผ่านด่าน 411 ตัวละครสุดแกร่ง 323 กิลอันดับที่ 15 เวล 41 อาจจะจบที่ 42 นะวันนี้ ไม่ก็แบบปิ่มปิ่ม 41 นะ ก็ ประมาณนี้ครับคนดู ก่อนจากไปนะครับ ซื้ออันนี้แป๊บ 1,540 นะครับ ตอนนี้มี 11 ใบ ก็ซื้อไม่ทัน ขอโทษด้วยที่ อาจจะขัดใจใครๆหลายๆคนนะ ผมซื้อไม่ทันนะผมอยากได้ปู่บอมไง
皆殺しじゃねえんだよ。
โอเคครับคนดูก็วันนี้ก็ เหมือนจะเป็นกระสอบทราย ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคนดูอย่าลืมทำ quest นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ดองอันนี้ไว้นะครับ ไว้รอ rate up มานะครับ โอเค ไว้รอคูณ2มา บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย